นิทานเรื่อง กระต่ายกับเต่า ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีกระต่ายตัวหนึ่ง มั่นใจในความเร็วของฝีเท้าตัวเองมาก และมักจะพูดโอ้อวดว่า ไม่มีใครเทียบเทียมได้ จนวันหนึ่ง เจ้ากระต่ายได้พบกับเต่าที่กำลังเดินต้วมเตี้ยมผ่านมา เมื่อเห็นดังนั้น เจ้ากระต่ายก็หัวเราะเยาะและพูดล้อเลียนว่า นี่นี่เจ้าเต่า มัวแต่เดินอึดอัดอย่างนี้ เราเมื่อไหร่จะถึงบ้านกันล่ะเนี่ย ต่อให้เจ้าเดินนำหน้าข้าไปครึ่งวัน ข้าก็ยังตามเจ้าทันอยู่ดี เจ้าเต่าได้ยินดังนั้นก็เกิดอาการไม่พอใจ เลยพูดตอบกลับไปว่า ถึงข้าจะช้า แต่ข้าก็กลับถึงบ้านทุกวัน ถ้าอย่างนั้นเรามาลองวิ่งแข่งกันไหมล่ะ แล้วข้าจะเอาชนะเจ้าให้ดู กระต่ายจึงตอบตกลง พร้อมกับพูดไปอย่างขำๆว่า ฮ่าฮ่าฮ่าโถ เจ้าเต่า เจ้าเต่าเชื่องช้าอย่างเจ้าน่ะหรอ จะมาชนะกระต่ายที่รวดเร็วอย่างข้า ไม่มีทางหรอก เมื่อถึงวันแข่งขัน เจ้ากระต่ายได้วิ่งออกจากจุดเริ่มต้นไปด้วยความเร็ว แซงหน้าเจ้าเต่าไปไกล และเมื่อหันหลังกลับมาดูก็ไม่เห็นแม้เงาของเจ้าเต่าเลย เลยคิดว่าคงอีกนานกว่าเจ้าเต่าจะเดินมาถึง นึกในใจว่า งั้นข้าขอหลับสักงีบเอาแรงดีกว่า ยังไงก็ชนะอยู่แล้ว แล้วไม่นานเจ้ากระต่ายก็เผลอหลับไป ส่วนเจ้าเต่าก็ยังคงเดินต้วมเตี้ยมอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย ไม่ย่อท้อ เดินมาเรื่อยๆ จนเกือบจะถึงเส้นชัย ด้านกระต่ายที่นอนอยู่แถวนั้นก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เห็นรอยเท้าเต่าที่พื้นก็รีบวิ่งตามไป แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว เพราะเมื่อเจ้ากระต่ายวิ่งมาถึงเส้นชัย ก็พบว่าเจ้าเต่าที่ตัวเองเคยสบประมาทไว้ ได้เดินเข้าเส้นชัย เป็นผู้ชนะในการแข่งขันในครั้งนี้ไปเสียแล้ว เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้กระต่ายรู้สึกเสียใจมาก ที่ต้องมาพ่ายแพ้ให้กับเจ้าเต่า เพียงเพราะความประมาทของตัวเองนั่นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หากเราใช้ชีวิตอย่างประมาท ก็อาจจะเป็นหนทางที่นำมาสู่ความพ่ายแพ้ ดังเช่นเจ้ากระต่ายตัวนี้ที่ประมาทเลินเล่อ คิดว่าตัวเองวิ่งได้เร็วกว่า จึงชะล่าใจไม่คิดที่จะพยายามหรือวิ่งแข่งให้สำเร็จ จนสุดท้ายก็โดนเจ้าเต่าแซงเข้าเส้นชัยไปในที่สุด เช่นเดียวกับการเรียน หากเด็กๆหลงคิดว่าตัวเองเก่งแล้ว จึงไม่ขยันตั้งใจอ่านหนังสือ เพื่อนที่เขามีความขยันและมีความพยายามมากกว่า ก็อาจจะมีผลการเรียนที่ดีกว่าเรา ส่วนกรณีของเจ้าเต่า ต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างมากจึงจะประสบความสำเร็จ ถึงแม้ว่าเขาจะเดินช้า แต่เขาก็ไม่เคยท้อถอย แล้วก็ยังคงก้าวเดินต่อไป แม้ต้องเหน็ดเหนื่อยหรือใช้ระยะเวลานานแค่ไหน แต่สุดท้ายเขาก็สามารถเดินเข้าเส้นชัยได้สำเร็จ ซึ่งหากเด็กๆอยากประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วล่ะก็ ควรขยันหมั่นเพียร ตั้งใจเรียน มีความอดทนและไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ดังข้อคิดที่ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ